สามวันเกิดดวงเฮง ดวงดี มีเทวดาคุ้มครองรักษานะครับ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือนะ ก็ใครที่เกิดในสามวันเกิดนี้นะครับ หากคุณเป็นคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ช่วงนี้จะมีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คอยคุ้มครองรักษาคุณอยู่นะ ได้แก่คนที่เกิดในวันอังคารนะครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ แล้วก็คนที่เกิดในวันพุธนะครับ ใครที่เกิดสามวันเกิดนี้ ช่วงนี้ดวงชะตากำลังมาแรงกำลังมาดีนะครับ ขอให้เร่งตั้งใจทำงาน เร่งสร้างบุญกุศล ตั้งจิตอธิษฐาน อย่าไปนึกถึงสิ่งที่ไม่ปรารถนานะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงก็สามารถทักเข้ามาได้ หรือใครสนใจวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงให้รุ่งเรืองพ้นเคราะห์พ้นภัยก็ทักมาได้ครับ